วัดที่เกาะลอยนะครับ ถ้าเราเห็นอ่าตรงนี้นะครับ รอบนี้เรือคนเยอะมากเลย ตอนนี้เป็นรอบของเรือรอบเก้าโมงนะครับเดี๋ยวจะถึงเกาะประมาณเก้าโมงสี่สิบนาที เดี๋ยวถ้าถึงเกาะแล้วเดี๋ยวคอยติดตามตัวอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บนเรือนะครับ เราออกเดินทางมาได้ประมาณสักสิบนาทีแล้ว อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงจะถึงบนเกาะครับ วันนี้ที่มาเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ ก็คือวันสิ้นปี วันนี้คลื่นอาจจะแรงสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ทางด้านนู้นคือเอ่อแหลมฉบังนะครับ ส่วนทางด้านซ้าย อันนี้ก็จะเป็นของเอ่อของฝั่งตัวเมืองศรีราชา แล้วก็ทางด้านนู้นก็จะเป็นหาดบางแสน ส่วนภูเขาที่เห็นอันนั้นก็คือเขาเจ้าแม่สามมุกครับ ถ้าสังเกตเราจะเห็นเรือตลอดทางในตรงนี้คือจะเป็นเรือขนส่งที่เขาถ่ายของแต่วันนี้โชคดีท้องฟ้าท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งเวลาถ่ายรูปก็จะเห็นชายฝั่งอีกฝั่งค่อนข้างชัดครับส่วนถ้าเห็นเกาะทางด้านนู้นที่จางๆนิดนึง อันนั้นคืออาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนั้นเป็นเกาะล้านครับ ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ติดกับพัทยา เกาะนั้นมีชาวต่างชาติอยู่ค่อนข้างเยอะ ส่วนทางด้านท่าเรือตรงนั้นเป็นท่าเรือที่มีสะพานยื่นลงไปในทะเลยาวที่สุด อาจจะยาวที่สุดในประเทศก็ได้ เพราะว่ายาวถึงหนึ่งกิโลเมตร ตรงนั้นจะเป็นที่ถ่ายขนของส่วนตรงกลางทะเลที่เห็นเป็นแท่นตรงกลางนั้นก็เป็นแท่นวัดระดับน้ำทะเลครับ ซึ่งปกติระดับน้ำทะเลเนี่ยจะแตกต่างกันไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เมตรเท่านั้นเอง วันนี้เรือค่อนข้างจะโคลงเคลงนิดนึง ส่วนเกาะที่เราเห็นที่ใกล้ที่สุดตอนนี้คือเกาะขามใหญ่ครับ แต่ก่อนเกาะขามใหญ่จะมีเกาะเล็กๆชื่อว่าเกาะขามเล็ก เกาะนั้นปกติจะไม่มีคนอยู่ครับ จะมีแต่นาวิกโยธินของของทหารเรืออยู่ที่นั่น ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นเกาะสีชังอยู่ใกล้ๆแล้ว ถ้าหากเห็นตรง ถังน้ำมัน สีขาวด้านบนนะครับ อันนั้นเป็นที่ ถ่ายโอนน้ำมันบนเกาะ แต่ปกติก็ทัศนียภาพก็จะไม่ไม่บดบังกับที่ที่นี่มากนัก เนื่องจากว่าอยู่ในหุบเขา ในเกาะสีชังนี้เป็นอำเภอนะครับ เป็นเกาะที่ค่อนข้างใหญ่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้มีการประกาศให้โอนจากจังหวัดสมุทรปราการอำเภอกิ่งอำเภอเกาะสีชังมาเป็น อำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี สังเกตเรือด้านข้าง คืออาจจะแรงสักนิดนึง